ตอนนี้เรามาเล่นแล้วนะ เราเจอเอมิลี่ป่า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 
Welcome to Arena of Valor. Get ready. Minions will be deployed in 5 seconds.
เราได้เวล2อย่างรวดเร็วนะคะเพราะแรดป่าเร็ว
First blood!
ตอนนี้เรากำลังจะตาย
Enemy double kill! Enemy triple kill! Ace!
เปิดมาวันแรกเนี่ยผมก็พบว่าตัวเองได้กลายเป็นหมา พร้อมกับอยู่ในกรงเป็นที่เรียบร้อยแล้วสักพักเนี่ยก็มีนายพลคนหนึ่งเข้ามา
จะไปกันตัวนี่คือสถานที่ฝึกของพวกแกดีนะมีแค่พวกแก นี่ต่อไปถ้าเกิดพวกแกออกมาเดินป้วนเปี้ยนแล้วก็นี่คือบทลงโทษของพวก
อุ้ยโหยิงหมาเลยเหรอโหดจัดๆเลยครับที่นี่ โอ้โห นี่มันอะไรกันครับเนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยผมต้องการที่จะหนีออกจากกรงนี้แต่โชคดีจริงๆเพราะว่าผมเหลือบไปมองเห็นกล้องวงจรปิดอยู่ซึ่งไอ้กล้องเนี้ยถ้าเกิดมันส่องมาทางเราและเห็นว่าเราหนีเมื่อไหร่นายพลคนนั้นตามมาฆ่าเราอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นผมจึงตัดสินใจหาทางออกทันทีรอตอนกล้องวงจรปิดมันหมุนออกไปหลังจากนั้นผมค่อยตัดสินใจเดินออกไปและก็สามารถหนีรอดพ้นมาจากกรงหมาตัวนั้นหลังจากนั้นผมก็ตัดสินใจที่จะหาทางออกจนสุดท้ายเนี่ยผมก็เจอทางออกผมก็ลองขุดบล็อกดินออกไปและทะลุออกนอกคุกโง่ๆที่เราถูกขังอยู่จากทางเข้ากรงหมาครับและในที่สุดมันก็มาโผล่ที่โลกภายนอกซึ่งนั่นก็คือกรงหมาของไอ้นายพลนี้นั่นเองเขาได้ทำการให้อาหารผมแล้วครับที่ผมคิดเลยว่าเราออกมาข้างนอกได้แล้วนั่นก็คือการไปหาไม้ครับซึ่งในระหว่างทางที่เรากำลังไปหาไม้เนี่ยผมก็สำรวจรอบๆด้วยว่าผมจะเจออันตรายอะไรหรือเปล่าพอมาถึง นะครับผมก็ได้วิ่งไปหาไม้ทันทีและก็ได้รีบวิ่งกลับมาอย่างรวดเร็วเพราะว่าถ้าเกิดมีคนหันกลับเห็นหน้าเนี่ยบอกได้เลยว่าเราจะโดนเหมือนเจ้าหมาตัวนั้นอย่างแน่นอนพอผมกลับมาถึงเนี่ยผมก็ขุดแถวนั้นเลยครับ แต่ก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยไอ้นายพลมันก็ทำงานแน่นอนแต่พอ ผมก็ได้ ผมก็ทำการบล็อกหินออกมา
You have defeated an enemy.
ที่บริเวณ นั้นเป็นถ้ำลับๆเล็กๆความสูงแค่บล็อกเดียวถ้าอยากรู้ได้ก็แค่ ผมก็ลองก็ครับแล้วก็ขุดความที่ผาทั้งหมดแต่ท้ายที่สุดที่ผ่านมาช่วงที่ผมโชคดีเพราะว่ามันมีไม้ตกลงไปเดินผ่านพอดีทำให้ผมนั้นมีทอชใช้และผมก็ขุดหินบริเวณแถวนั้นตอนนี้เนี่ยเรามีบ้านเล็กๆที่สามารถใช้อาศัยและแอบอยู่ได้แล้วมีทั้งโต๊ะคราฟเตาเผาแล้วก็ทอชเบื้องต้นหลังจากนั้นผมก็ตัดสินใจขุดเหมืองต่อเพื่อหาแร่เพิ่มเติมแต่ก็มีบางอย่างที่คล้ายๆกับระเบิดขึ้น นายพลบอกว่าเขาจะ และถ้าเกิดเขาเห็นผมไม่อยู่ในกรงบอกได้คำเดียวเลยว่าผมจะโดนตามหาและถูกฆ่าอย่างแน่นอนงั้นผมก็รีบวิ่งเข้าไปในกรงทันทีครับแล้วก็ทำเนียนเหมือนไม่มี เขามาแล้วเขามาแล้วโอเคตอนนี้ผมประจำอยู่ในกรง สอง ผมออกนอกกรงไปผมรับรองว่าผมโดนยิงตาย โอเค เผาเสร็จแล้วครับ ของเราแล้วและแล้วแผนนั้นก็ได้ผลไอ้นายพลคนนั้นเนี่ยมันก็ถูกผมหลอกและผมก็ยอมเสียสละและสามารถใช้ชีวิตได้ต่อไปต่อมาเนี่ยผมก็ตัดสินใจว่าผมจะออก และบ้านของผมนั้นผมขุดไปแล้วขุดไปเล่าผมยังไม่เจอแร่สักทีเจอ
An ally has been defeated.
แร่ ผม แร่ iron มากๆพอผมเดินออกไปขุดเหมืองด้านนอกผมก็
An enemy has been defeated.
ผมไม่มี ได้
You have defeated an enemy.